ได้รวมครับ
กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมหมดทุกหม่องทุกบอนครับ พบกับช่องยอดชายอินดี้ครับ เที่ยงกลัวๆเลยพี่น้อง อยากกินส้ม จวดมะม่วงอีกแล้วมื้อนี้ มะม่วงกับอันอันนี้ เขาเรียกหยังตะลิ่งปิงบ่ ตะลิ่งปิงหรือมักดันวะ ที่มันส้มๆนี่
ถาม Google สิ
<laughs> ถาม Google ถามอาจารย์กูใช่ไหม มันส้มแห้งอีหลีพี่น้องเนี่ย โอเคบ่หลายจวดครับ ปลาแดกของเฮา เฮ็ดเอง ใส่หอมแดงหลายๆ อืมน้ำลายแตก
บ้าเหรอ ง่วงนอนง่วงนอนตลอดนะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ง่วง จะไปเหมือนยัง ตาลุกนะ
อ่ะไปไหนล่ะ มามานี่มา ยี่สิบบาทแปดสิบตอนยี่สิบบาท
ไม่วันนี้ใส่เสื้อสวย
ใส่เสื้อสวย ระบายมีที่ระบายอากาศ
<laughs> มาเร็ว
โอ้ยคิดตัง
ถามร้อนหรือระบายเยอะ
โอ้ยเตี้ยมากเลยดูดิ ไม่ใช่ฉันนั่งยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ยมือนี่ เบิ่งเนี่ยสวัสดีค่ะ มือนี่กินข้าวกินของเปรี้ยว
ๆนะ นั่งใส่กับนางโหลด
มันสูงแหม
อ้าว อ้าวอย่างนั้นใส่กับนางโหลดมาถามมัน
มันสูงเพิ่นเฮ็ดกล่องต่ำสิแหม หลังคด
มีหน้าที่กินก็กินไป
เอ้ยผลอะไรอ่ะ ป้ายกินไหมของเปรี้ยว โอ้ยเค็ดแก้ว
<laughs>
แม่บอกนี่เท่าไหร่เนี่ย
เน็ตบ่มาพอนะ
ยังไม่ได้ดูหมูป่ะ
เนี่ย
อันเธอบ่มาสงสัยของฉันเป็นปีว่ะ
โลหนึ่งป่ะ
เมื่อวานซื้อแค่เนี้ย สิบบาท
แต่ได้เข้ากล่องสี่สามสิบกล่อง
อืม มาเด้อมาเด้อ
ของรับป่ะ ข้าวข้าวประดังค่ะ
อืม
แต่ก็ตอนแรก
แล้ววันนี้แล้ววันนี้เอากี่กล่อง
สิบห้าตอนนี้สิบหก
คือกลับเครื่อง
ไม่ตอนแรกสั่งเราแค่ไม่กี่กล่องนะยาย
บ่ไหว
เอามาสั่งอันนี้มันก็ไปทำเล็บนะ เล็บถูกเลยไม่เสร็จเล็บติดแล้วมึง
เท่าไหร่วันเนี้ยเหรอ
เออเขาไม่บอกว่าจะสั่ง เขาสั่งแค่ละเอาประดามเขาสั่งแค่ละ
พี่น้อง
เกินจนเป็นเครื่องนึง
ก็พอถึงว่าเอาเพิ่มเอาเพิ่มอย่างเงี้ย
อืมมันจะกินบ่เปรี้ยวบ่สม
มันมากี่โมงมาเช้าเลย
เฮ็ดแขวพี่น้องเฒ่าแล้ว
สิบโมง
<laughs> อะไร
คือวันนั้นที่ขอทุกวันนี้เก้าโมงเช้าไม่ไปตอนนั้นโมงเนาะ
หัวคือว่างอกเหรอ เฒ่าแบบว่าผมบ่งอกแหม ไปย้อมไว้
อ๋อ ยอม
ผัดแกบแล้วก็
ย้อมไว้ ก็เลยบ่งอก
กะเพราหมูกรอบแบบเรื่องแล้วค่ะ
หน้านี่ก็ย้อมไว้
โอ้โหคุณนายอร่อยมากเลย
อะไร
อืมมีแต่รอยรถไถ
<laughs> ตีนกากับว่าอารมณ์
ไม่ใช่เราแบบว่าใส่ใส่เนื้อเปล่า
เอามันลอยไงนะแม่
รถไถวะนี่แม่ป้า
กะเพราหมูกรอบก็อร่อยแต่ข้าวผัดไม่ผ่านวันเราเสร็จแล้วก็ไม่ได้ผ่าน
โถ ไถบักใหญ่เลย
น่าจะอร่อย
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนครับ
เรากินแต่หอมใหญ่ไงเขามีด่ามาก็รู้แล้วอ่ะ
อันนี้ไม่สมแห้งอันเนี้ยตะลิ่งปิงนี่
อืม
ถ้าคนชอบมันก็หวานเอ๊ะอะไร
อืม
พ่อเรากินแบบเนี้ย
หวานเจี๊ยบ
อะไรนะส้มไอเนี้ย
หวานเจี๊ยบอะนะ
เขาบอกเขาสั่งเลยนะ นี่เขาสั่งเลยนะเอาแต่หอมใหญ่
อ้าปากพี่น้อง
กับบัวนี่เขาจะกินแต่
ถูเอาไว้ถูเอาไว้
หอมใหญ่เขาชอบแล้วเวลาเขานะเขาก็ต้องกินแต่หอมใหญ่แต่ฝรั่ง
เธอพาซีนะ อ๋อ
อันเดียวรู้เรื่องเลยใช่ไหม
คืออยู่ ที่เละ สุดยอดเลย เปรี้ยว
กรอบปะ
กรอบอยู่แต่เปรี้ยว เขียวนั่นยังบ่เปรี้ยวขนาดนี้เลย <laughs> ทางนี้เพิ่นบ่เปรี้ยวแหม
เป็นเอาที่คือหรอกชอบชอบ
เอายัง
อืม
พร้อมติ
พี่น้อง
ปลาแดกหรือหยังอ่ะนะตอนบางแง่หนึ่งอ่ะนะ
ปลากระเดิด
ปลากระเดิด เออบอกแล้วพาซีให้
เผ็ดบ่
อืม
บ่เผ็ดแต่ว่าเปรี้ยว
ตามือนางเอกพี่น้อง
<laughs> บังค่อยหมดเลยบัง
เนียนเนียน
<laughs> แขนบังแง่โอ๊ยปลาแดกเนี่ย เป็นไง ลูกเอิญหรอ
อืม <laughs>
<laughs> มาพี่น้อยมาชิมคนละชิ้น <laughs> โอ้
เป็นยังไง เห็นดาวอังคารบ่
อืม มือตาบ่ขึ้นแล้ว
อืม
คิดเบิ่งโลด ไอ้สิกล้ากินคือเพิ่นเบิ่งไง
อืม
สุดยอด
เก็ตแขว
เออ
อืม
ต้องเข้าใจแล้วพี่น้องอันนี้เขาไว้รุ่นอันนี้ไว้เฒ่าแล้วแขวเขาบ่คือกัน
อืมไว้ชะละเพิ่ม
ไว้ชราเออไว้ชราแขวบ่คือกัน อันนี้แขวไปหมดแล้ว
อืมแต่อีตน
<laughs> อันยัง
ฟันปลอมมัน
<laughs> ใส่ฟันปลอม
เวลานอนแล้วก็ถอดมันบ่
แมนล่างแซ่ไว้
อืม
<laughs> โอ้เขาเสียอีหลีได้อนี่
<laughs> เอาจ้ำคุย
เสือบ่พี่น้อง หาแนวห้องกัน <laughs> มื้อนี้ก็ทำ บ่ทำคนคือมื้อนั้น มื้อนี้บ่คน
ใช้น้ำปลาแดกลาย
เหรอ
อืม
สะออนมันบ่
เดี๋ยวสดก่อนพี่น้อง
หืม
<laughs>
ปลาตัวลุงมาแล้วไหมครับ
โอ้ยน้ำยางเรืองเลยเริ่มไหลแล้ว กินส้มน่ะกินบ่เป็นได้นี่เด้
ใครกินบ่เป็น
ขอกินเม็ดมันนะ
อ่านมาแล้ว
กินเม็ดเอา
ฮะไม่กินกินไหนบ่ขมเหรอ
อืม
อืม
อุ้ย <laughs> ก็เห็น กินเม็ดวันนี้แม่ ขมปิดเหรอ ดูว่าไว้ฮักครึ่งกันเด้อค่ะ เปรี้ยวแห้ง
เอาจิ้มติล่ะ
เอาตามสบายก่อนเด้อ เอาตอนแง่ในปลาแดกอะนะ คุย
หาปลานั่นอยู่บ่เห็น
ปลายังปลาขี้เหล็กฮะ
ปลานิล ปลานิล
ปลา สิบ่หล่นถ้วยดิปลานิลผ้าเคืองบ่ล่ะปลานิล
อืม
แล้วเครื่องเดียวพอดีแล้วเป็นไว้คือเรา
อืม
น้อง
เครื่องหนึ่ง
อืม
เป็นไหน <laughs> อยู่ทางนั้น อืม
อ่อนก็ถอยไปอ่อนนะ
เฮ้ย อ่อนก็ถอยไปนะ
มองมองแล้วอยากกิน
อืมโดนโดนได้กินทั้งที ว้า สวงสวง
ไงแหละตัวกูจะกวมอยู่
เออ
กินขนมหวานก่อน <laughs>
สวง ต้องหันง่วงนอนสวงเลยนี่ อืม
อืม
อืมคือแซ่บแต่ละ สะใจสะใจ
เนาะ
แอบแอบ
อืมคือยำได้ปะ
เฮ็ดแจ่วแซ่บอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องเพียงคือยำได้ปะ
นั่นแหละโอ้โห
สมข้างนะ
สมก็อันนี้อีก
อืม อืมน้ำเต็มปาก
<laughs> พุงดู
อืม
<laughs> พุงดู
ไม่เก่งแต่ว่า
ตาบ่ปิดเลยวะ
อืม
ตอนนี้พยาธิมันกำลังแบบ
กัดกระเจือกกัดเลย
ไตออกมา <laughs> มันหลับความเปรี้ยว
อืมอืมฟินไหมลุง
อืม
ฟินปะ
อย่าว่าแต่ยังมาแรงมาท้องเสีย
no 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 กินข้าวไปแล้ว
เหรอ
อืม
ตรงเนี้ยขึ้นสายสิบสามเนี่ยตรงหน้าโรงพยาบาลตำรวจขึ้นไปห้าร้อย
ตั้งกินตั้งก่อนลุก
น้อง
อืม
อืม จิ้มอีก จิ้มอีกมันยังบ่ติดปานใด
มาที่ล่ะ
อืมก็จิ้มอีก
อืม
<laughs> แล้วก็จิ้มอีก
ของระดับเลยนะ
อืม
เอาสุสาใจโหลด จิ้มเราจิ้มอีก
ตอนมหกอ่ะ ที่หนึ่งของระดับเลย
อืม อันนี้มันว่าสูบไหวเลยอันตัวนั้นเขาสูบไหวเลย
เออประมาณ
มีน้ำบักนาวบ่
ลายมือนะ
มีน้ำบักนาวบ่เอามาซด
เอามาหยัง โอ้ <laughs> ประชด
อืม
อะ
ยำมะนาวอร่อยนะ
ฮะ
เคยกินยัง
เออ
อ๋อที่อันนั้นทั้งเปลือกเลยแหละบ่
อืมอร่อย
มันก็สิบ่จี๊ดจ๊าดเลยบ่
อืมอร่อยเพราะเราสดเลย สดน้ำเพื่อน้ำไปน้ำแซ่บ
เหรอ
กินแล้ว
อืม
อืมขอโทษเข้าห้องน้ำไปตรงเบง มันทำงานของมันเอง
<laughs>
มันทำงานของมันเองไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
มันไหลได้มันบ่
มันทำงานของมันเองเลยไม่ต้องอะไรเลย
ร้านแบบ
<laughs>
เฮ้ยจะบอกอีก
นึกภาพออกไหมพี่น้อง
เนี่ยถ้าเกิดของป้าต้นใหญ่เนี่ยลุงศรีนะทำแจ่วไปกัดที่ตรงนั้นเลย วันนั้นวันนั้นมะเขือเทศไม่มี
ขนาดมะเขือเทศเลยยังหายเลย
มะเขือเทศมีจะไปเด็ดให้ลุงศรีไปเด็ด
เหรอ หาย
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 โอ้ยมะเขือเทศมีอยู่เจ็ดลูกนับอยู่ทุกวัน พออีกวันหนึ่งหายไปหมดเลยเล็กลูกน้อย
ไม่เหลือสักลูกเลยใช่ไหม
ไม่เหลือเลย
โอ้โห
เด็กเอาไปเล่นแน่เลย
เออน่าจะใช่อ่ะ
มันกินไม่ได้อะมันลูกเล็กเกินเออ
มันซนเนาะ ซนจริงๆเลยขนาดขยะหน้าบ้านเต็ม โอ้สูบเอาไหว
ไม่ใช่ตลาดที่อยู่ริมถนนใน
เชิญคุณเพื่อนกินสูบเอาไหว
อืม
เหลือชิ้นเดียวบ่
ไม่ลงจากรถเลยพูดง่าย เมื่อไหร่เขาจะขายของอ่ะ
สงสัยกินจังซี่หมด
เขาที่พวกเขาหรือว่าเขาเอาของแบบไหนมาขาย
นี่ประมาณ คัน ต่อได้ก็ประมาณสองสามหน่วยแล้ว
อ่อนเนาะ
ใช่ อะไรสมอง <laughs>
นิดเดียวเอง
โอ้กินสกินสลิมปิงได้สุดยอดเลยแต่มันมีแต่อันนั้น
นั่นแหละ
เดินเข้ามาก็ได้เข้าน้ำแค่
เบิ่งเนี่ยอือคุณละเบิ่งต้นปลาแดกให้พี่น้องเอ้ย
ตอนปลานิ่น
<laughs>
<laughs> ปลากระเดือดข้าวบาวมันตัวน้อย
เอาปลานิ่นตัวตัวตัวใหญ่ทีเดียวเลยมา
อืม
คุณป้าป้า
ข้าวไปได้สบาย
เออมองหาคนไทยไม่มีเลยใช่ป้าไม่ตีกล้วยกินเหรอป้าเนี่ย
ป้าป้า
กล้วยสวย
อีหยังวะแมวซื้อมาแต่เดี๋ยวก็ได้ได้เหลืองแล้วของเขาซื้อมาไหวตะวันทาง
แมวไม่ได้ซื้อเพื่อนบอกว่าเอามาเคียวพูดเลยนะเอามาวันแรกน่ะ
เอาไหม เหรอ
นี่วันที่สอง เข้ามาให้วันอาทิตย์
นี่ทำกล้วยบวชพอดีเลยนะ
ไปซื้อแม่กะทิยายโลนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ซื้อแล้วแมวจะทำใช่ไหม
อืมไม่เป็น
ให้พี่ดำทำ
เอามาโชว์อย่างนี้ว่ากิน อย่าว่าได้กินปลาแดก เฮ้ย <laughs> สตรอเบอรี่กินปลาแดก <laughs> เปรี้ยวปะ
อ๋อรับมาเลยสิบแปดใช่ไหมเขาบอก
สงสารตะกองเด้แขว
สตรอเบอรี่
เป็นตู้เย็น
ที่สุดในความเปรี้ยวแล้วพี่น้องเนี่ย
แมน
เนาะ
แมน สุดยอดเลย
เปรี้ยวแบบ จี๊ดจ๊าดแห้งน้ำกับน้ำน้ำมันก็หลาย
แล้วหั่นไอ้นั่นนะ ผัก ไอ้นั่นน่ะแตง
ถามว่าเป็ดกับเป็ดอยู่เด่น
เขาบอกใส่
เผ็ดอยู่
กินเลยแตงไหนนั่นน่ะเมื่อวานก็
อืม แต่เธอทำอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มมันอ่ะ
แต่ ต้นหอม
สูบเอาไว้ละให้เรากินผู้เดียว เปรี้ยวแฮะ
อะไรดี
อืม
เต็มเลยพี่น้อง
อืม
เนาะต้นหอมต้อง
เอาอาปาก
อ่า <laughs> ไม่เอา ตามสบายตากว้างๆอากว้างๆเท่านั้น
อ้าปาก
แปด
ไม่เอา
อย่าเว้ายากหลาย
พอ
<laughs>
<laughs> ทั้งของแง่หนึ่งวันนี้ อืม ปิดเฮ็ดหยังล่ะ
เอา
<laughs> เพิ่นบอกว่าได้ <laughs> เพิ่นบอกว่าได้
แซ่บ
พอแล้วบ่
พอแล้ว เราไปคือกัน แซ่บเปรี้ยว เผ็ด ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมอยู่นำกันหมด
ลงตัว
เออ
พอแล้วพี่น้อง
อ่ะ
เดี๋ยวมื้อแลงสิบ่ได้นอน โอเคครับ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ